กุ้งรสชาติดีนะ แต่ละจานเนี่ย มันไม่มีอะไรที่เป็น identity ของคุณเลยอะ
ถ้ายังงั้น ครูจะเปิดร้านกาแฟ
ยินดีต้อนรับครับนี่คือรายการ ChickenGamie เดี๋ยวนี้เดินไปไหนมาไหนเจอแต่ร้านกาแฟนะครับ คนชอบกินกาแฟกันนักหรือยังไง แต่ไม่เป็นไรเมื่อรักจะเปิดร้านกาแฟแล้วก็ต้องหาความแตกต่างสักหน่อย แม้แต่ร้านกาแฟวันพีซถึงจะมีคนเปิดมาแล้วเยอะมากอย่างที่ไต้หวันเกาหลีก็ลอกเลียนแบบเรือได้สวยสมจริง แถมเมนูยังเหมือนในการ์ตูนอีกต่างหาก แต่ไม่เป็นไรครับ คราวนี้เรามีเชฟมาช่วยเปิดร้านวันพีซแล้วต้องสร้างความแตกต่างได้อย่างแน่นอน มาดูร้านของเราซะก่อน จะเปิดร้านแล้วก็ต้องมีเรือถึงจะเป็นเรือโจรสลัดได้ นี่คือร้าน One Piece Coffee Shop เรือโจรสลัดสไตล์ญี่ปุ่นของเรา แน่นอนว่าข้างนอกเป็นเรือแล้วข้างในจะไม่ให้เป็นเรือได้อย่างไร ผมเลยจัดบรรยากาศให้เป็นเหมือนกับเรานั่งอยู่ในเรือซะเลย ด้วยงานไม้สลับกับหน้าต่างสวยๆ เมื่อมองวิวออกไปมีทะเลกับเรือโจรสลัดคนอื่นๆแล่นมาชิวๆ บางโซนทำเป็นทรงหน้าต่างกลมๆเป็นเรือดำน้ำก็ยังมีครับ จากนั้นมาถึงเมนูที่ทุกคนเฝ้ารอคอย เค้ก fruit สไตล์วันพีซเรามีเค้ก devil fruit ที่ตกแต่งด้วยผลเบอร์รี่ที่ไม่เหมือนที่อื่น มีสตรอเบอรี่ตกแต่งด้านบนผลไม้ปีศาจอร่อยกว่าร้านทั่วไปเห็นๆ แต่ก่อนจะกินขนมนะครับ เราจะต้องเปิดด้วยเมนูใหญ่ที่ทำจากเชฟซันจิ โดยเราได้พนักงานหน้าเหมือนมาคอสเพย์เป็นเชฟ ฝีมือก็ไม่ธรรมดา นี่เริ่มจะหลุดจากความเป็นร้านกาแฟแล้ว แต่มันก็หลุดไปเรียบร้อยแล้วล่ะครับ มาดูเมนูสุดหรูจากเชฟซันจิได้เลยบะหมี่คิ้วม้วน ราเมนพิเศษที่ทำให้เรานึกถึงซันจิ มีความไม่ธรรมดาไม่ซ้ำใครด้วยการตกแต่งเส้นบะหมี่ม้วนๆทำให้เรานึกถึงคิ้วของซันจิ ถัดมาซุปเห็ดรอที่ได้แรงบันดาลใจมาจากหมวกของรอ มันคือซุปเห็ดข้นใส่นม กินได้หรือเปล่าไม่รู้ แต่ถ้าทิ้งไว้นานๆซุปมันจะพองนะครับ ส่วนล้นถ้วย เพราะฉะนั้นต้องรีบกินด่วน สุดยอดเบอร์เกอร์ที่ทำให้นึกถึงคนหัวมอส นั่นก็คือแฮมเบอร์เกอร์มอสของโซโร ด้วยเมนูนี้นอกจากเราจะเปลี่ยนผักมาเป็นมอสแล้ว ยังตามมาด้วยเครื่องดื่มโซโลด้วยทำให้เรานึกถึงความเขียวของพี่หัวมอส แล้วเรายังเปลี่ยนเนื้อข้างในให้เขียวได้เหมือนได้กินมอสอีกด้วยครับด้วยเมนูที่หลากหลายของซันจิ เรายังมีเชฟอีกคน คนนี้ดูแลเรื่องเนื้อสัตว์นะครับ ก็ได้เชฟจินเบมาช่วยด้วย ด้วยเมนูหูฉลามไฮโซที่ทำให้เรานึกถึงจินเบ โดยฉลามพวกนี้เป็นฉลามที่เลี้ยงไว้ในตู้เสิร์ฟสดๆอย่างนี้นะครับ หูฉลามจึงได้อร่อยน่ากินขนาดนี้ ยังมีเมนูที่ทำจากฉลามอีกก็คือกีตาร์ของบลูคคือกีตาร์ที่บรูคชอบพกไปไหนมาไหนด้วยตลอดเวลา ถูกนำมาดัดแปลงให้เป็นสเต็กเนื้อฉลามอันน่ากิน วัสดุที่ใช้ทำกีตาร์เป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่อาจจะกินได้ก็ได้นะฮะ ส่วนเมนูฉลามใครว่าน่ากินก็เม้นมาหน่อยนะครับชอปเปอร์จะถูกจับมาทำเป็นสเต็กกวางหรือไม่ ไม่ได้นะครับชอปเปอร์เป็นเหมือนของหวานสีสันลูกกวาด เราจึงจับไปทำไอศครีมชอปเปอร์และขนมอบเสิร์ฟสไตล์ชอปเปอร์มาเป็นเมนูเสริม แน่นอนแล้วว่าลูกค้าที่ชอบชอปเปอร์ต่างก็มากินกาแฟที่ร้านนี้เป็นจำนวนมาก ร้านกาแฟวันพีซเรายังมีสาวสวยแต่งคอสเพลย์เป็นนามิ คอยให้บริการตามโต๊ะต่างๆ เสิร์ฟได้ทุกอย่างชากาแฟเมนูสุดพิเศษสำหรับแฟนนามิ นั่นก็คือ นมนามิ นมข้นๆเนื้อขาวๆ ฟองนุ่มที่ได้แรงบันดาลใจมาจากชุดของเสื้อผ้านามินั่นเอง ใครแฟนวันพีซเห็นนมขวดนี้ต้องอยากกิน และแน่นอนว่าเรามีบริการพิเศษให้ด้วย ขณะที่คุณกำลังกินเบอร์เกอร์มอสของเรานั้นอยากได้อารมณ์แบบอุซุป เราก็มีจมูกอุซุปแถมให้ เพื่อทำให้เรานึกจินตนาการไปว่าอุซุปกินอาหารได้อย่างไรถ้ามีจมูกยาวๆ สุดยอดสาวล้างจานทำครัวเบื้องหลังก็คือนิโคลโรบิน ด้วย skill มือที่สลับซับซ้อน จึงสามารถล้างจานถ้วยชามได้หลายใบในทีเดียว งานล้างจานไว้ใจโรบินได้ แต่หากใครนึกถึงโรบิน เรามีช้อนสไตล์ลวดลายโรบินมาเสิร์ฟให้ด้วยครับ นี่เสิร์ฟมาหลายเมนูแล้วแต่ร้านกาแฟเรายังไม่ได้เสิร์ฟกาแฟเลย ขอแนะนำกาแฟที่ตกแต่งด้วยหมวกฟางลูฟี่ กาแฟแต่งสวยๆ เสิร์ฟร้อนๆ ตกแต่งด้วยหมวกฟางเก๋ๆ เมนูกาแฟยังไม่หมดนะครับ สวยเก๋ๆก็มีเหมือนกัน ชุดกาแฟกวางน่ารักที่ทำให้เราอยากกินกวาง เสิร์ฟพร้อมเค้กที่ตกแต่งมาอย่างดี หรือเราจะเลือกที่วางถ้วยเป็นถาดทรงคันบังคับเรือก็ยังมี วางได้จริงนะครับดูสิ สุดท้ายโซนเครื่องดื่ม เรายังไม่ได้เจอแฟรงกี้เลยแฟรงกี้บาร์นะครับ ตกแต่งเท่ๆด้วยเคาน์เตอร์ทรงหุ่นยนต์ ลวดลาย mechanic บนบาร์ทำให้เรานึกถึงแฟรงกี้ในวันพีซบาร์มีหุ่นยนต์มาชงให้เราด้วยนะ ก็จบไปแล้วนะครับกับชุดของหวานและของตกแต่งเก๋ๆสไตล์โจรสลัดครับ ไว้รับชมกันใหม่กับคลิป What-If สนุกๆของ ChickenGamie ได้คราวหน้าจะมีอะไรออกมาอีก จะมีร้านแปลกๆออกมาอีกไหม ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของ ChickenGamie ด้วยนะครับ สวัสดีครับ